ใครที่กำลังรอวาดปกอยู่นะครับ หรือว่าต้องการปกนิยายที่ไม่ได้มีรูปตัวละครนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสำหรับคุณครับ สวัสดีครับมาพบกับ Fresh Novelist นะครับมือใหม่หัดเขียนนิยายในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำตัวของเล่นใหม่นะครับที่ชื่อว่า drawit dot art นะครับ drawit dot art ก็คือว่าเราจะมีการวาดรูปครับเป็นคร่าวๆลงไปนะครับ แล้วก็เลือกประเภทนะฮะ มันก็จะมีอ่ามี art style นะครับ จะมีเรื่องของ animal portrait นะครับ Wi-Fi wildlife ไม่ใช่ Wi-Fi นะฮะอ่า architecture นะครับ มี art style นะครับ แล้วก็มี nature มี technology นะครับ คือภาพเหล่านี้นะครับ เราสามารถที่จะร่างลงไปนะครับ แล้วเป็น shape อะไรต่างๆนะครับ แล้วเลือกพวกนี้นะฮะ แล้วเขาก็จะมาทำเป็น เอ ไอ Art ให้เราเองนะครับนะอย่างดีงามเลยนะฮะเอามาดู Animal Portraits นะครับ ผมจะลองวาดให้ดูนะครับนะอ่าเราลองวาดตัวอะไรสักตัวหนึ่งนะครับอ่าผมก็ยังไม่รู้ว่าผมกำลังวาดตัวอะไรอยู่นะฮะใช้เมาส์นะครับอ่ะผมว่ามันน่าจะเป็นวัวแหละนะครับ อือฮึอ่ามาดูนะครับนะเอามาดูกันอ่ะ submit เข้าไป animal portrait นะครับนะฮะดูซิว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับ หลังจากที่เราวาดไปแบบนี้นะครับ หลายคนนะครับที่ brief ไปให้อะไรอ่ะนักวาดเขาวาดให้เนี่ยก็อาจจะหนักหนาสาหัสกว่านี้นะครับ คนวาดอะไรก็ไม่รู้นะครับ เหมือนแบบถั่วงอกนะครับแซวกันใน Discord นะวาดถั่วงอกนะฮะแล้วก็ออกมาว้าวนะครับ นักวาดวาดออกมาได้สุดยอดเลยนะฮะแต่คือ brief ที่ให้ไปนี่คือเป็นแบบมันเป็นอะไรที่อ่าที่คาดไม่ถึงนะฮะอันนี้ก็รออยู่นะครับ มันกำลังคิดอยู่นะฮะวาดนานอยู่เขาจะวาดให้เรามาสี่ภาพนะครับ แล้วขนาดไฟล์ของภาพเนี่ยประมาณห้าร้อย เค บี นะครับห้าร้อย เค บี ซึ่งมีความละเอียดอยู่พอสมควรเลยนะฮะการที่เราจะเอาไปทำเป็นอะไรอะปกปกปกนิยายออนไลน์นะครับได้เลยนะครับ แต่ประเด็นก็คือว่าภาพที่เราได้นะครับจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะฮะสี่เหลี่ยมจัตุรัสฉะนั้นถ้าเกิดเป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็นลงใน Read Alike เนี่ยก็จะพอดีเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไปลงใน dek d หรือว่าที่ที่อื่นๆ หรือว่าจะทำเป็นปก eBook เนี่ยมันก็จะ มันก็ต้องมาปรับใหม่นะฮะ ปรับขนาดใหม่อะไรต่างๆนะครับนะมาตกแต่งใหม่นะฮะ อ้าว ผมลืมไปแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมวาดอะไรไปนะฮะ ผมว่าผมวาดวัวนะ <laughs> ผมว่าผมวาดวัวนะฮะไปนะครับ แล้วก็มันออกมาเป็น ตัวอะไรเนี่ย มีมีนกฮูกหรือนกอินทรีนะครับ รวมกัน ไอตัวนี้มันเหมือนสิงโตกับเสือหรือแมวมารวมกันนะครับ อันนี้คือเสือนะฮะ อันนี้คือเหมือนหมาแมวอะไรรวมกันหมดเลยนะครับ ก็โอเคนะฮะ อ่ะดู try again นะครับจะไปดู เป็นอ่าเขาเรียกว่า architecture นะฮะ สถาปัตยกรรมนะครับ สถาปัตยกรรม ผมจะวาดนี่นะครับ skyscraper เขาเรียกว่าอะไร นะฮะ ปืด ปืด modern นะฮะ ปืดปืดปืด ปืดนะฮะ สวยงามมากนะฮะ นะฮะ โอเค <laughs> แล้วเราก็รอ ดูผลนะครับ นะครับ Draw something and our เอ ไอ will generate image based on the sketch นะครับ คือถามว่ามันมีตัวอื่นไหม ที่มันคล้ายๆแบบนี้มีครับ เป็น stable diffusion นะฮะ แต่ผมลองแล้ว มันจะมีเอ่อเขาเรียกว่า ให้เรา sketch ภาพ แล้วก็ให้เราใส่ keyword เข้าไปนะครับ เขาเรียกว่า prompt นะฮะ ใส่ prompt เข้าไป เหมือนบรรยายอีกทีหนึ่งนะว่าไอสิ่งที่เราสเก็ตเนี่ยเราต้องการอะไรนะฮะ แต่ประเด็นก็คือว่า ออกมาไม่ได้เรื่องเลยนะฮะสมมติเราวาดวงกลมที่จะเป็นดวงจันทร์เนี่ย มันก็ไม่เป็นให้เรานะครับอ่าออกมาแล้วนะครับโอ้บ้านเป็นไงฮะสวยไหมครับ นี่ก็เป็นสไตล์ modern นะครับสไตล์ modern แต่คือสิ่งที่น่าสนใจนะผมว่าจะเป็นในเรื่องของ historical นะครับ เป็นสถาปัตยกรรมแบบสมัยยุคโบราณอะไรเนี่ยฮะ คือจะออกแฟนตาซีนิดนึงนะฮะอะไรต่างๆนะครับ เราก็ ใส่ไปเลยครับจินตนาการได้เต็มที่นะครับ อ่าคุณจะมี ก้างปลาอะไรตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่คือมันวาดรูปคนไม่ได้นะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่า อ่ามันจะ ยังไงนะฮะ สถาปัตยกรรมที่เราสร้างขึ้นมานะครับ นะครับ มันจะยังไงก็ไม่รู้นะฮะอ่ะ เรามาดูกันนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ submit ไปนะครับ มันก็เป็นการลุ้นเหมือนกันนะลุ้นเหมือนกันว่าไอ้สิ่งที่เราวาดไปเนี่ย มันจะได้อะไรออกมานะครับ แต่ ภาพที่ออกมาเนี่ย มันใช้งานได้นะครับ ใช้งานได้ นะ ลักษณะของ architecture แบบ historical เนี่ย ค่อนข้างผมว่ามันคลาสสิกนะ มันคลาสสิกคล้ายๆเหมือนกับว่าเราทำปกลายไทยหรืออะไรต่างๆนะครับ แต่ทีนี้ก็คือมันก็จะเป็นเหมือน เอ่อสิ่งก่อสร้างเขาจะเอา part หนึ่งของสิ่งก่อสร้างนั้นน่ะ เข้ามานะครับ เข้ามาอย่างนี้ซึ่งมันมันดูแบบ มันดูไม่ไม่เก่านะฮะมันดูแบบคลาสสิกนะฮะอาจจะเป็นผมว่าอาจจะเป็นที่ผมชอบแนวแฟนตาซีอยู่แล้วนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเทียบกันแล้วเนี่ยมันมันเหมาะกับการที่จะเอามาทำปกมากกว่าอ่ะมาดูนะครับ เนี่ยฮะ เป็น historical นะก็คือเป็นสถาปัตยกรรมแบบโบราณนะฮะ อันนี้เป็นอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เอามาใช้งานได้นะครับ เห็นไหมวาดมั่วๆเละๆนะครับ นี้เรามาดู nature landscape นะครับ อ๋อมี landscape กับ waterscape นะฮะ waterscape ก็จะเป็นอ่าเป็นพื้นน้ำนะครับ ผมมา landscape นะครับ ก็จะวาดไป นะครับผมว่าเรามีดวงจันทร์นะครับ ก็ไม่รู้มันเป็นดวงจันทร์หรือเปล่านะครับ เราก็มีดวงดาวบนท้องฟ้า ไม่รู้มันจะทำเป็นดวงดาวให้เราหรือเปล่าครับ อ่ะ เออ ว่าเรา ทำเป็นเสี้ยวจันทร์พระจันทร์นี่ดีกว่านะ อ่า มันจะกลายเป็นอะไรอ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูกันฮะ มันจะกลายเป็นอะไรให้เรานะฮะ <laughs> คือว่าพระจันทร์ คือประเด็นก็คือว่าถ้า shape รูปทรงอะไรต่างๆ เนี่ย ที่มันเดาไม่ออกนะครับ ว่ามันมันเป็นอะไรเนี่ยในลักษณะของ landscape เนี่ย มันก็จะคง shape ตัวนั้นไว้นะครับ เป็นลักษณะเส้นขาวๆบางๆ ก็แปลกดีเหมือนกันนะ ผมเคยลองวาดอยู่แล้วก็เอ๊ะ จะทำเป็นดวงจันทร์อ่ะ แต่เราวาดไม่กลมไง เพราะเราใช้เมาส์ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณ เปิดใน ในมือถือนะครับ มันก็จะเป็นอย่างอื่นนะเห็นไหมอันนี้เห็นไหม เนี่ย คือเรา จะผมจะทำเป็นดวงจันทร์เนี่ย เป็นกลมๆอ่ะ แต่มันไม่กลมอ่ะ พอมันไม่กลมเสร็จแล้วเนี่ย มันกลายเป็นอะไรอย่างนี้ไปเลยนะฮะ กลายเป็นอะไรแบบเหมือนมิตรงมิติอะไรต่างๆ ที่มันเข้ามานะครับ อันนี้มันเรื่องของ landscape เนี่ยมันก็จะ งงกงๆอยู่นะครับ ทีนี้ภาพที่ได้มาเนี่ย มันจะมีเขาเรียกว่า shape ที่เราทำไป มันจะมีแหลมๆตรงนี้ใช่ไหมฮะ จะมีแหลมๆตรงนี้ มันมีแหลมๆตรงนี้นะครับ ก็คือ shape มันจะได้อ่า try again นะครับ อ่า มี art style surrealism นะครับ เดี๋ยวผมลองดูนะ วาดคนได้หรอเนี่ย surreal ผมยังไม่เคยลองกัน นะครับ อือฮึ เดี๋ยวผมจะวาดคนถือดาบนะครับ อืม อ่ะ เรามาดูนะครับ ว่า surreal มันจะได้ไหม นะครับ ตึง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 รอนะครับ นี่สบายเลยนะฮะ เราบอกเราเราได้เลยว่าเราวาดเองนะ <laughs> เพียงแต่ว่า เอ ไอ ก็ตกแต่งให้เรานะครับ ก็พอใช้งานได้นะครับ ในลักษณะคร่าวๆนะ สมมุติว่าคุณจะเอาจริงๆจังๆหรือว่ามีตังค์แล้วก็ไปไปจ้างวาดได้ครับ ว่ามันจะได้ตรงตามประเด็น ตรงตามที่เนื้อเรื่องนะครับ ที่เราต้องการมากกว่านะครับ มาดู Surrealism นะครับ สักครู่สักครู่หนึ่ง นานจัง เออ สรุปแล้ว พวก landscape นี่ก็ อ่ะ มาประมาณนี้นะครับ เออ surreal นี่คือประมาณเขาเรียกว่าเหมือนประมาณแบบความฝันน่ะนะครับ ประมาณหนึ่งความฝันนะครับ ก็ไม่ไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราต้องการเลยนะฮะ แต่คือถือว่าผมก็ว่ามันใช้งานได้อยู่นะนะครับ surreal เนี่ยเป็นแบบแนวแนวแนวฟุ้งฝันนะฮะ เออตัวนี้ชอบนะ มันคืออะไรสักอย่างเนี่ยฮะ เป็นเกาะบนไอติมอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ ใช้ได้นะฮะแต่ผม copy image ไว้นะครับ ก็ประมาณ image มันจะประมาณแบบ ห้าร้อยกว่า เคนะฮะ ก็เราก็เอาไปใช้งานได้ ก็ไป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 เซฟอะไรต่างๆ แล้วก็ไปไปแต่งภาพนะครับ ใส่โลโก้ใส่ชื่อนิยมนิยายอะไรต่างๆ เอาไปใช้งานได้นะครับ ก็อ่ะเอาไปเล่นกันดูนะครับ